นี่คือผลจากการกระทำของพวกเจ้า ศิษย์พี่หลานซีข้าคิดว่าเรื่องนี้ท่านควรจะลงมือเองนะ ท่านพี่ช่วยข้าด้วยข้ายังไม่อยากตายศิษย์น้องฉู่เฟิงนางเป็นน้องสาวของข้าศิษย์พี่หลานซีนางเป็นพวกเดียวกันกับหวังเย่วและเรื่องในวันนั้นก็เป็นเพราะโอสถที่นางมอบให้กับท่านหรือว่าโอสถนั่นเหยียนจื้อจะหักหลังข้าและช่วยเหลือหวังเย่วอย่างนั้นเหรือ ท่านพี่ข้าผิดไปแล้วได้โปรดให้อภัยข้าด้วยอย่าฆ่าข้าเลยความไว้ใจของข้าได้หมดไปแล้วลาก่อนนะน้องข้า ศิษย์พี่หลานซีท่านช่วยเก็บความลับนี้ให้กับข้าด้วยเถอะ ฉู่เฟิงทำไมเลือดของคนพวกนี้ถึงไม่ไหลเข้าสู่รูปแบบค่ายกลล่ะ แล้วทีนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะเลือดของพวกมันไม่ได้ไหลเวียนเข้าไปในรูปแบบค่ายกลเลย ไม่ต้องตกใจไปนี่ไม่ใช่แท่นบูชาหรอกเมื่อใดที่สัตว์อสูรตายค่ายกลนี้จะถูกเปิดใช้งานมันไม่สามารถถูกปิดได้แล้วทำไมเจ้าถึงพูดแบบนั้นออกไปล่ะเพราะนั่นจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ข้าสังหารพวกมันได้ยังไงเล่าพี่ใหญ่ฉู่เฟิงพวกเราจะทำยังไงกันดีสัตว์อสูรพวกนี้กำลังจะตื่นขึ้นมาในไม่ช้าแล้ว เพียงแค่ฆ่าสัตว์อสูรพวกนี้ให้หมดและเปิดใช้งานค่ายกลก็เพียงพอแล้วพอถึงตอนนั้นทางออกก็จะปรากฏขึ้นฆ่าสัตว์อสูรพวกนี้อย่างนั้นเหรอมันจะเป็นไปได้ยังไงกัน หา ฉู่เฟิงนี่เจ้าทำอะไรน่ะไม่นะปล่อยข้าออกไปเดี๋ยวนี้ข้าจะไม่ยอมปล่อยให้เจ้าต่อสู้เพียงลำพังแน่ไม่ต้องกังวลไปข้าไม่ได้ต่อสู้ด้วยตัวคนเดียว ในที่สุดก็ได้ออกมาสักที หากข้ารวบรวมขุมพลังของพวกมันทั้งหมดเข้าร่างบางทีข้าอาจจะเข้าสู่ป่าจุดท่วงที่สองก็เป็นได้นะ ถ้าหากนางคอยช่วยเหลือศิษย์น้องฉู่เฟิงจะต้องไม่เป็นอะไรแน่ จะทำยังไงดี เฮ้อได้เวลาแล้ว